อยากให้คนดูแต่ดีใจมากเพราะว่าพอปล่อยออกมาแล้วทุกคนแบบวลีที่แบบว่าทุกคนตอบกลับมาว่าโคตรเลดี้ปางแบบเลดี้ปางสุดๆอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบคนมองออกว่านี่คือเราอะไรเงี้ยมันเป็นความแบบหวานหวานเปรี้ยวๆผสมความเซ็กซี่นิดหน่อยอะไรเงี้ย
เจอเรา
แสดงว่าคนที่แบบสั่งจองไว้ยังไงก็ต้อง เป็นเลดี้ปางต่อไป
จะเป็นเลดี้ปางแน่นอนในสิ้นปีนี้ค่ะ
หรือใครมี reference แบบเลดี้ปางก็คือช็อปได้เลยครับ
อย่างนี้เลยสีผมมา
ใช่ต้องผ่านอย่างนี้นิดนึงสีผมได้แล้ว
แต่ผมไม่สวยเท่าอ่ะ
เฮ้ย
แล้ว มาแล้ว อะอย่างผมว่าไหมว่าแบบมันโป๊ไปไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
เออคุณโอบว่าไงบ้าง
ก็ส่งให้เขาดูเขาก็บอกว่า ไม่แปลกใจเลดี้ปางจริง
เขาชอบไหมพี่เขาชอบไหม reaction แรก
ที่จริงอ่ะเขาชอบให้ปางแต่งตัวสวยแต่ว่าเขาแค่อยากให้ปางแบบระมัดระวังอย่างเช่นแบบเหมือนแบบสวยได้เซ็กซี่ได้แต่ต้อง safe ใช่แค่นั้นเองเขาก็ขำส่งให้เขาดูมันก็จะแบบนี่สเก็ตไว้เนี่ยเป็นไงเลดี้ปางไหมเขาบอกโอ้ไม่แปลกใจ
อ่า
เป๊ะ
เหมือนเรามาเอาดีทางด้านนี้เนาะอนาคตเป็นดีไซเนอร์เลยไหมคะ
ที่จริงชอบนะชอบแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมีคนที่เขาเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมไบโอลิซันชัยอย่างเนี้ยแล้วเขาทำอยู่ในวงการนี้มานานไงเราก็เหมือนแบบต้องพึ่งเขานิดนึงอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเราแค่อยากรู้ว่าเราอยากได้อะไรแต่ว่าในเรื่องของ business ก็ต้องให้เขาดูแลไป
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งเนาะงาน
ใช่เหมือนแวะแวะมาสนุกดีค่ะสนุกมาก
ค่ะร่ำรวยไหมคะจริงๆทำหลายอย่างมากเลย ทำตรงๆนะ
เออเอาเงินไปเก็บไว้ไหนคะ
ถ้าตอบว่ารวยเรายังไงต่อคุณแม่
สวยแล้วรวยมันต้องมีเออ
สวยเรารวยมากใช่ค่ะ
ปังไงก็เหลืออีกอย่างเดียว
แล้วแฟนก็หล่อด้วย
มันเหลืออยู่อย่างเดียว
เหลืออะไรเหรอคะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหลืออะไรนะคะ
สวยรวยแฟนหล่อ
สวยรวยแฟนหล่อเอาจริง
มันจะเหลืออะไรอีก
แฟนเอาใจดีด้วย
เออ
แฟนน่ารักด้วย แฟนมาด้วยวันเนี้ย
ล่าสุดไปออกรายการบอกว่าไม่เคยเจอผู้ชายนี้มาก่อนในชีวิต
อันนั้นก็พูดไปตามธรรมชาติแต่แบบ
อ้าว
หรอ
อ้าว
ไวรัลเวอร์
ไวรัลเฉยคือแบบบางทีเราเหมือนที่บอกไม่ค่อยอยากไปแบบว่าให้มันไปเปรียบเทียบอะไรกันมากแต่ว่ามันกวางแค่พยายามพูดเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบ เพราะเหมือนน้องเขื่อนเขาถามไงว่าแบบ แบบคนนี้นานไหมกว่าเราจะแบบ say yes อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราผ่านเรื่องราวมาเราก็เลยบอกว่าก็นานอยู่เพราะว่าแบบเราเอาไปเล่าให้เพื่อนเราฟังใช่ไหมมันถึงสิ่งที่เราได้รับจากคุณโอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกอุ้ยธรรมดาแกเขาไม่เคยได้รับสิ่งนี้เฉยๆก็เลยแบบ โอเคถ้างั้นยังไม่ให้ผ่านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้เขาพยายามต่อไป
อ่า
แต่สำหรับพี่ผ่านแล้วนะ
ไม่แต่ตอนนี้ผ่านแล้วไง ตอนนี้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เรียกว่าโอบเป็นผู้ชายธงเขียวเลย green flag
ใช่ใช่ก็สบายใจที่มีเขา
อ่ะนั่นแหละงานแต่งอะพูดตรง
อ่า
ยังไม่แต่งยังไม่แต่ง
มองคุยกันไว้อย่างพี่
ไม่เคยคุยกันเรื่องงานแต่งเลยค่ะมีแต่บอกว่าจริงๆเราแบบ happy ที่จะเป็นทุกๆวันนี้แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเลยจริงๆมันเป็นปางมากกว่าที่เป็นคนเปิดก่อนว่าแบบ ยังไม่ต้องคิดเรื่องนี้ก็ได้หมายถึงว่าด้วยความที่เขาก็อายุน้อยกว่าเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบกลัวเขาจะคิดแทนเราด้วยว่าเหมือนแบบเราอาจจะอยากแต่งเราหรือเปล่าเลยแต่เราก็เลยเหมือนแบบเปิดก่อนเลยว่าเรายังไม่ได้แบบ รู้สึกว่าเราจะต้องแบบรีบแต่งงานหรืออะไรก็เลยยังเคยพูดว่า50ค่อยแต่งก็ยังได้นะคะ
50
โอ้
แล้วเราเคยถามเขาไหมว่า
งั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นแสดงว่าเราปัดต้องลูกออกไปเลยนะ50เลยเนี่ย
เราเคยถามโอบ
ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะ 50
50 ค่อยแต่งก็สวยดีนะ
แล้วเมื่อไหร่จะ
ไม่แต่เราเคยถามโอบไหมคะว่าโอบจริงๆแล้ว
ไม่ถามเราตัดสินใจเอง
กลัวเหรอ
โอ้โห
กลัวเขาบอกว่าเขาพร้อมใช่ไหม
ไม่ถามเราตัดสินใจเองบอกว่า
เธอจะไม่งอมกันหรอ
ไม่50เราก็ยังสวย
ก็เชื่อ ก็เชื่อ
ไม่ก็คือแบบไม่รีบไม่เร่งคือหนูก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันอ่ะก็อาจจะเป็นแบบอีก2 ปีก็ได้3 ปีก็ได้ไม่มีใครรู้ถูกไหม
อืม
แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
แต่ละปีมันก็จะแบบเป้าหมายไม่เหมือนกัน
ใช่คือทุกอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเหมือนชีวิตคนเราก็เปลี่ยนทุกๆปีเมื่อไหร่พร้อมก็อาจจะแต่งเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะอ่ะก็จากรายการเขื่อนแล้วกันเนาะขออนุญาตเพราะว่าเพื่อนไม่กล้าถามกันเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีว่าพูดถึงว่าเราแต่งเพลงให้แต่ไอ้ความรักเก่าๆอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆมีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยค่ะแต่อันนี้ไม่ติดใจอะไรก็พยายามอธิบายอยู่เหมือนกันว่าแบบ
อันเนี้ย อธิบายหน่อยค่ะ
เพลงที่แต่งเนี่ยจริงๆบางเขียนจากเรื่องราวจริงค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวบางเองจริงๆก็มีใครหลายคนรู้ว่าครอบครัวบางเหมือนแบบเหมือนแตกหักใช่ไหมคะไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมบางก็เลยเขียนเพลงนี้นี่แหละขึ้นมาแต่ว่าพอเรา มันเป็นที่ปรางเองด้วยปรางไม่อยากจะแบบ พูดออกมาตรงๆว่าปรางเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ปรางปรางก็เลยใช้ว่าเขียนมาจากเรื่องจริงในชีวิตแต่พอเราพูดถึงเรื่องจริงในชีวิตอะ พอเพลงเศร้ามันก็จะไม่พ้นใครอะถูกไหมคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเพลงรักก็จะไม่พ้นคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบวนเวียนอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นปังก็เลย พยายามออกมาลงรูปที่เป็น family ครอบครัวของเราจริงๆก็ไม่อยากจะแบบไปกระทบกระเทือนจิตใจครอบครัวมากแต่ว่าพอมันมีคนเข้าใจผิดเยอะๆเราก็เลยพยายามอธิบายว่าเพลงนี้เราเขียนจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากประสบการณ์ทั้งหมดมันไม่ได้แค่ใครคนเดียว
จาก ใช่ใช่ค่ะจากแล้วก็เชื่อว่าเรารู้สึกว่าความรู้สึกที่เราหยิบมาเราเชื่อว่ามีใครหลายคนที่จะสามารถแบบ มาเข้าใจความรู้สึกนี้ได้เพราะว่าไอ้ความรู้สึกค้างคาปองว่ามันเกิดขึ้นได้ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนพ่อแม่พี่น้องรวมถึงแม้แต่กระทั่งแบบสัตว์เลี้ยงที่เรารักอะไรเงี้ยแบบถ้าวันนึงเขาจากเราไปโดยที่เราแบบยังไม่พร้อมให้เขาจากลาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบหลายสิ่งค้างคาในใจเพราะฉะนั้นมันเป็นได้หมดค่ะจริงๆจะเอาไปหมายถึงแฟนเก่าของใครก็ได้อีกอะไรเงี้ยแต่สำหรับปางอะปางเขียนมาจากครอบครัวปางค่ะ
ก็อยากให้คนเข้าใจใหม่เนาะ
ใช่จริงๆเราพยายามอธิบายแต่คิดว่าเดี๋ยวได้เจอพี่ๆก็น่าจะได้อธิบายทีเดียว
อ๋อคือตั้งใจอยากจะมาบอกด้
ตรงนี้เลย
<laughs> ใช่ตั้งใจอยากจะมาบอกเพราะว่าพูดไปแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อชอบบอกว่าหนูยังคิดถึงแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
วยแหละ
คนก็จะโยงอยู่อย่างนั้น
ถูกแต่ความจริงคือมันจบไปด้วยดีไปตั้งนานแล้วแต่หมายถึงว่าเข้าใจได้ค่ะเข้าใจแบบเข้าใจมาก
เออเหมือนกัน
เรามีน้อยบ้างไหมคะปางเพราะว่าเพลงนี้ก็โยงถึงคนเก่าเพลงที่แล้วก็โยงถึงคนเก่าอีกอะไรอย่างเงี้ย
โยงอยู่
ๆใช่จริงๆแล้วไม่อยากไปโยงถึงใครโยงถึงความรู้สึกบางนี่แหละทุกอย่างมันเป็นล้วนเป็นประสบการณ์ชีวิตที่บาง
อ๋อ
มีเกิดความรู้สึกจริงขึ้นมาไม่งั้นบางคงไม่สามารถถ่ายทอดมันออกมาเป็นบทเพลงได้
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งถามหน่อย ซีรีส์
ตถตาไปถึงไหน
มัน ไปถึงไหนแล้วนะ
มันอัปเดตไหมนะมันปิด
เพราะว่าล่าสุดมันมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถอน ตัว
ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้จัดงานเลี้ยงเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรายังต้องไว้อะไรใช่ไหมคะเลยอาจจะยังไม่ได้มีข่าวว่าเราปิดกล้องแต่ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
ก็เห็นทราบว่าแป้งมาแทนพี่เป้ย
อ๋อใช่ค่ะใช่
แล้วยังเราได้เราต้องเข้าซีนเนี่ยเขาไม่เอ่ย
ก็มีการถ่ายทำใหม่ทั้งหมดค่ะเพียก็จะเปลี่ยนเป็นพี่แป้งปางก็ได้เข้าฉากกับพี่แป้งใหม่ค่ะ
ราบรื่นดีอะไรอย่างนี้
จริงๆทุกอย่างราบรื่นดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเวลาการถ่ายทำมากขึ้นเพราะเราต้อง reshoot อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนรายละเอียดลึกๆอะเอาจริงๆวัน ไม่ว่าจะเป็นวันใดๆก็ตามหรือวันที่เกิดเหตุอะปังไม่ได้อยู่ในกองถ่ายปังเลยอาจจะไม่ได้อธิบายมากเท่าไหร่ค่ะ
ตกใจไหมเพราะมัน
ตกใจ
ช่วงข่าวเป็นข่าวแรงๆเออ
<laughs> รู้มาว่าปังรู้มาว่าปังรู้ข่าวพร้อมพี่ๆทุกคนเหมือนกันเพราะว่าปังไม่
เห็น พร้อมกัน
เห็นพร้อมกันเหมือนกันแล้วก็พยายามสอบถามแต่ว่าเราก็อาจจะได้ไม่ได้คำตอบที่มัน100%เหมือนกัน
เอ๊ะ
เออ
ทุกอย่างมันก็มีการคุยแบบหลายหลายทางอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเข้าใจได้เนอะเราทำงานในวงการมันมีเปลี่ยนอะไรกันตลอด
เข้าใจได้วันนี้ก็เชิญพี่เป้ยมาก็คือทุกคนยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีกันค่ะทั้งหมด
อ่ะแล้วดูตอนไหนคะเรื่องนี้
เออเดี๋ยวต้องไปถามพี่เจนนี่ก่อนนะคะ <laughs>
เออ
จริงๆวันนี้ก็เชิญพี่เจนนี่มาแต่เหมือนพี่เจนนี่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ่ะเสร็จเนาะ
โอเค
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ